ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
คลิปที่แล้วการโจมตีของเบนิมารุทำอะไรเบอร์นี่ไม่ได้ จากแนวโน้มของการต่อสู้ได้เอ็นเอียงมาทางเบอร์นี่ เบนิมารุเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่ฝ่ายเดียว ในตอนที่เบนิมารุตกที่นั่งลำบาก คุโรเอะก็ตกอยู่ในสถานการณ์ต่อสู้ที่ยากลำบากกว่าที่คิดเอาไว้ ถ้าเทียบกับความสามารถที่เรียบง่ายแล้วคุโรเอะเหนือกว่ามาก แต่ทว่าที่จีอูถนัดก็คือจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ ไม่คิดจะป่าดาบกับคุโรเอะอย่างจริงจัง ยิ่งไปกว่านั้น ยังตั้งม่านพลังกักกันไม่ให้พวกริมุรุเรียกกำลังเสริมมาได้ ทำให้เกิดหมอกมีพิษมากขนาดมืดมนไปเข้าตา พยายามจะสร้างสถานการณ์ที่ตนเองได้เปรียบ วิชานั้นได้ส่งผลต่อคุโรเอะที่ใส่หน้ากาก แต่จีอูที่เน้นแต่การหนีแม้แต่คุโรเอะก็ยากที่จะจับต้องได้ จีอูก็เป็นฝ่ายหนีส่วนคุโรเอะก็เป็นฝ่ายไล่ตามผลลัพธ์นั้นทำให้การต่อสู้ยืดยาวออกไป ตัวคุโรเอะมี ultimate skill ต่างกับเบนิมารุในเมื่อมีความสามารถเหนือกว่าริมารุ ไม่คิดเลยว่าเธอจะแพ้ต่อให้เป็นการสมมุติก็ตาม ทางนี้ไม่ได้รับการจับตามองเพราะคิดว่าสบายใจได้ แต่ดูเหมือนว่าจะผ่านไปไม่ได้ง่าย ๆเลยและราวเวลาที่เบนิมารุตั้งรับอยู่ฝ่ายเดียวคุโรเอะก็อยู่ในสภาพที่ลำบากใจ แล้วในตอนนั้นคุโรเอะก็พูดว่าหนีไปนั่นมานี่เก่งนี่ แล้วจีอูก็ตอบว่าแงงอยู่แล้วดาบของคุณอันตรายบางทีน่ะ ฉันมองออกว่ามันจะทะลุเกราะของฉันได้ ริมุรุที่ได้ยินจีอูพูดเช่นนั้นก็คิดว่าจีอูรอบคอบจริงๆทำการรับมืออย่างใจเย็น ต่อกรกับคุโรเอะที่ตัวจริงยังเป็นปริศนา ป้องกันสมบูรณ์แบบของคุโรเอะเป็น unique skill แต่มีอานุภาพอันน่าภาคภูมิใจที่ส่งไปถึง ultimate skill ได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่จีอูก็พูดไปเองเท่านั้น และคงมีความถ่อมตัวอยู่ด้วย แต่อย่างน้อยก็มีความจริงที่ว่าไม่สามารถป้องกันได้ด้วยเกราะระดับ legend อย่างไรก็ตามพวกเธอทำให้กระทั่งเวอร์เดล่าได้รับบาดแผล จึงเรียกได้ว่าจีอูเรียกทางที่ถูกต้องแล้ว แล้วต่อมาคุโรเอะก็ได้พูดว่า เอาแต่หนีอย่างเดียวเอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะ พอได้ยินเช่นนั้นจีอูก็พูดว่าคำพูดนั้นไม่ปฏิเสธ แต่ไม่มีปัญหาจุดประสงค์ของฉันไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการช่วยเหลือเบอร์นี ถ้าเบอร์นีฆ่าชิจินตัวนั้นแล้ว พวกเราสองคนจะฆ่าเธอให้ ริมุรุที่ได้ยินคำพูดนั้นก็ทนเงียบอยู่ต่อไปไม่ได้ แต่นั่นคือการแสดงศักยภาพที่น่ารังเกียจของจีอู ทุกครั้งที่ริมุรุพยายามจะเข้าไปส่งเสริม การโจมตีที่มุ่งหาลาเวลินจะพุ่งออกมา ด้านหลังที่ข้ามผ่านพวกมาซายุคิไป มีเมืองที่แยกออกมาอยู่ หากที่นั่นถูกโจมตีก็ไม่รู้เลยว่าจะเกิดความเสียหายสักเพียงใด ยิ่งกว่านั้นจีอูก็ร้องขอความช่วยเหลือจากเบอร์นีด้วย เบอร์นี่มีตัวเกะกะที่ไม่คาดคิดเข้ามาแล้ว ผู้หญิงคนนี้ไร้กาจกว่าที่คิดเอาไว้อีก มันอันตรายที่จะต่อกรกับจอมมารริมุรุในเวลาเดียวกัน อยากได้แผนที่ปลอดภัย จะส่งเสริมการโจมตีลาเมลิน เพื่อไม่ให้เข้ามาแทรกได้ พอดีเช่นนั้นเบอร์นี่ก็ตอบว่ารับทราบเดี๋ยวจะช่วยตามไปตามเรื่องตามราวเอง ด้วยการที่เบอร์นี่เพิ่มการโจมตีเข้ามา ทำให้ภาระที่ต้องแบกรับของริมุรุเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว มาซายุคิกับกินไลมีกำไลฟื้นคืนชีพอยู่แล้ว ถ้าเกิดกรณีที่เลวร้ายในที่สุดก็ไม่เป็นไร แต่ว่าลาเบลินมีประชาชนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอาศัยอยู่ ยิ่งกว่านั้น ที่นี่ก็เป็นที่ปลอดภัยที่สุด ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสวมกำไลคืนชีพเอาไว้ ถ้าเป็นนักผจญภัยที่กำลังอพยพอยู่ก็ยังว่าไปอย่าง แต่สำหรับประชาชนทั่วไปแล้ว มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย นอกจากต้องป้องกันลูกหลง ยังต้องกำจัดการรังควานของจีอูและเบอร์นีเพิ่มอีก เพราะเป็นการโจมตีสายปล่อยแสงออกมา จึงสามารถดูดกลืนด้วยเบเซวิลได้ แต่ไม่สามารถหันไปช่วยเหลือคุโรเอะได้แล้ว ในตอนนั้นริมุรุก็คิดว่าเฮ้ยให้ตายสิบอกตามตรงว่าช่วยได้มากที่คุโรเอะรู้ตัวและมาช่วยเหลือ ถ้าเกิดมีเพียงแค่ฉันกับเบนิมารุเท่านั้น คงจะทิ้งความพ่ายแพ้ไม่ลงซะแล้ว อย่างไรก็ตามเบนิมารุ เต็มที่แล้วกับการปัดการโจมตีของเบอร์นี่ออกไป หากพลาดขึ้นมาก็อาจจะถูกผลักด้วยอานุภาพของการโจมตีจนแพ้ได้ เพราะฉะนั้นจึงยากเย็นที่จะขัดขวางการโจมตีที่มุ่งไปหา ลาบลินแต่ถึงอย่างนั้น การที่ต่อสู้ได้ก็เพราะว่าเลเวลของเบนิมารุอยู่เหนือกว่าเบอร์นีนั่นเอง เบนิมารุจัดการการโจมตีที่รุนแรงถ้าโดนเข้าไปเต็มๆหนึ่งครั้ง ก็ตายได้ด้วยสีหน้าที่สงบเยือกเย็น ถึงจะถูกพลิกเกมด้วยความเด่นด้อยของ skill แต่ที่ควรชมเชยก็คือทางเบนิมารุอย่างไรก็ตาม พวกนี้คิดว่า มาซาโยคิเป็นตัวแถมมาโดยตลอด แต่ที่จริงแล้วเขามีความสามารถที่เหลือเชื่อเก็บซ่อนเอาไว้อยู่ ถ้าพูดกลับกัน จากการที่เจ้าพวกนี้ตบตาริมุรุมาได้โดยตลอด หรือจะพูดให้ถูกก็คืออาจารย์ราฟาเอล ก็รู้ถึงความสูงของความสามารถ ลูมินัสเองก็มองข้ามพวกนี้ไปในตอนงานเทศกาลไปเหมือนกันกับริมุรุหรือที่ถูกกว่าคือคุณราฟาเอลจะไม่รู้สึกตัวเลยก็ช่วยไม่ได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด จิตสื่อสารกับลามาลีสก็ถูกขัดขวางอย่างสุภาพอีก ต้องข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยตัวเองเท่านั้น เพราะความกังวลของริมุรุสื่อไปถึงหรือเปล่าคุเรก็เลยเสี่ยงเดิมพัน และนั่นเชื่อมต่อไปถึงความผิดพลาดที่ไม่คาดฝันเสียแล้ว คุเรก็พูดว่าถ้าเป็นแบบนี้ต้องใช้ไม้ตายแล้ว วิธีฝ่าฟันสถานการณ์ตอนนี้ ถ้าเกิดมีของแบบนั้นจริง อยากจะขอร้องให้ใช้เลย แต่ไม่รู้ทำไมในตอนนั้นริมุรุถึงรู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ดีพริบตาเดียวริมุรุก็เห็นภาพโลกปิดม่านลง การเคลื่อนไหวทั้งหมดถูกหยุดนิ่ง มีความรู้สึกเหมือนร่างกายถูกมัดอย่างแน่นหนา รู้สึกได้ถึงสัมผัสและประสาทสัมผัส ทั้งที่ไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ถ้าจำไม่ผิด เป็นแบบเดียวกันกับตอนที่กีบคุโรเอะต่อสู้กัน ระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้น ราฟาเอลก็ได้แจ้งเตือนมาว่า
แจ้งเตือนยืนยันการลดลงของพลังงาน ตัวตน ของปัจเจกนาม คุโรเอโอเบลเหมือนจะล้มเหลวในการควบคุมสกิล
เป็นความรู้สึกที่หยุดเวลาไว้ ในเวลาเดียวกันกับที่ริมุรุนึกออกก็ได้รับรายงานแจ้งเตือนมาจากคุณราฟาเอล และริมุรุก็ได้รู้ตัวว่าร่างของคุโรเอะได้กลับกลายไปเป็นเด็กเสียแล้ว แล้วในตอนนั้นริมุรุก็พูดว่าเฮ้ยคุโรเอะ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นคุโรเอะก็พูดว่าโกหกหน้าประสิทธิภาพของพลังนี้แย่เกินไปแล้ว ดูเหมือนฉันในตอนนี้จะไม่สามารถใช้มันได้เลย หลังจากที่คุโรเอะพูดจบคุโรโนอาก็พูดว่าก็บอกแล้วไงว่าควบคุมยากในระยะเวลาอันยาวนะ และบทก็ตัดมาที่ริมุรุยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ผิดแน่นอนว่าที่ท่าไม้ตายของคุโรเอะที่ว่าล้มเหลวนั่น ยิ่งกว่านั้นที่เลวร้ายที่สุด คือความสามารถในการต่อสู้ของคุโรเอะตกลงมาอย่างมากเป็นของแถม นึกอยู่แล้วว่าคุโรเอะเองก็ไม่สามารถควบคุมพลังของยกโซ่ทอสได้สมบูรณ์แบบ ในการต่อสู้กับกีครั้งก่อนเหมือนจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม แต่ความจริงแล้วเกี่ยวทั้งหมดเป็นสิ่งที่เกิดมาจากพลังของกีคุโรเอะก็แค่รับมือกับมันให้เห็นเท่านั้นเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็สุดยอดเพียงพอแล้ว เพราะถ้าสามารถเคลื่อนไหวในโลกที่หยุดเวลาได้ ก็แพ้กีฝ่ายเดียวไปแล้ว แต่ว่าศึกจำลองต่างหากคือศึกจริง ถ้าแค่พริบตาคุโรเอะสามารถหยุดได้ แต่ดูท่าจะสูญเสียพลังงานปริมาณมาก และรูปร่างในตอนนี้ก็คงจะเป็นข้อพิสูจน์นั้น เพราะมีอันตรายแบบนี้จึงเป็นปัญหาที่จะใช้อำนาจ ที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบในศึกจริงโดยตรง ถ้าเกิดคุโรเอะสามารถควบคุมอำนาจของยอกโซทอสอย่างสมบูรณ์ได้ สถานการณ์ก็น่าจะต่างกันไปอีก แต่กระทั่งคุณราฟาเอลเองก็ยังวิเคราะห์ไม่เสร็จเลย เพราะฉะนั้นริมุรุเลยพลาดเองที่ไปคาดหวังกับบริหารอย่างนั้น แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดกับคุโรเอะว่า นี่คุโรเอะเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วคุโรเอะก็ตอบว่าค่อนข้างจะยากหน่อยค่ะ กลับมาเป็นร่างเดิมแล้วก็จริง แต่กว่าจะกลับไปเป็นสภาพเดิมได้ ถ้าจะใช้เวลาหน่อย พอริมุรุกังวลใจจนใช้จิตสื่อสารถามเธอแล้ว คุโรเอะก็ได้ตอบกลับมาอย่างเจ็บใจ แต่ถึงอย่างนั้นสถานการณ์ก็ยังไม่แย่ที่สุด เพราะไม่ใช่ว่าคุโรเอะจะต่อสู้ไม่ได้แล้วเลยหมดห่วงไป แล้วต่อมาจิโอเลยพูดว่า ไม่รู้หรอกนะว่าเธอคิดจะทำอะไร แต่เป็นการดิ้นรนที่เปล่าประโยชน์จังเลยนะ ย้ำกว่าที่ไว้อีก ที่ยังตระหนักถึงพลังของตัวเองไม่ดี ต่อด้วยเบอร์นีฮ่าฮ่าคงเป็นอย่างนั้นแหละจีอู เธอรอบคอบเกินไปแล้วนะ จีอูกับเบอร์นีเห็นความล้มเหลวของคุโรเอะแล้วก็ได้หัวเราะแต่ว่าในตอนนี้เสียงที่เรียกได้ว่าเป็นความช่วยเหลือจากสวงสวรรค์ก็ได้ดังก้องเข้ามาในจิตใจของริมุรุ
แจ้งเตือนวิเคราะห์สกิลที่ศัตรูครอบครองเสร็จสิ้น
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าเร็วจังยังวิเคราะห์ยกโซ่ทอที่คุโรเอะครอบครองอยู่ไม่เสร็จเลยแท้ๆไม่น่าเชื่อเลยว่าจะวิเคราะห์ ultimate skill ของเบอร์นีได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ ริมุรุมีความรู้สึกเลือนลางว่าอย่างน้อยถ้ารู้แนวทางของอำนาจได้แต่นี่ก็เป็นการคำนวณที่ผิดพลาดที่น่าดีใจจริงๆแล้วริมุรุก็ได้ถามอาจารย์ลาเฟลว่าแล้วเนื้อหาล่ะ
แจ้งเตือนอำนาจที่ปัจเจกนาม เบอร์นี่รวมไปถึงปัจเจกนาม จีอูครอบครองอยู่ตรวจสอบพบจุดร่วมอยู่หลายจุดคิดได้ว่าเกือบจะเป็นอำนาจเดียวกันที่ค้นพบจากลักษณะเฉพาะบุคคลคือ Unique Skill และปลายทางที่เหนือขีดจำนั้นไปอีกคือ Ultimate Skill ตั้งอย่างนั้นแล้วการที่อำนาจของทั้งคู่คล้ายคลึงกันก็หมายความว่า
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ตอบกลับว่าคือพลังของพวกเบอร์นีเป็นสิ่งที่ยืมมาจากใครสักคนหนึ่งเหรอ พอถามไปเช่นนั้นลาเฟลก็ตอบว่า
ถูกต้องคาดคะเนถึงความเป็นไปได้นั้นสูง
พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นก็ตอบลาเฟลกลับไปว่าอย่างนี้นี่เองแล้วเขาก็คิดว่าความจริงเองฉันก็รู้สึกผิดปกติอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าได้รับ ultimate skill มาแค่พยายามครึ่งๆกลางๆก็ไม่สามารถตามทันได้ แม้แต่ฮินาตะคนนั้นเองก็หยุดอยู่แค่ unique skill ในผู้ที่อยู่เหนือมนุษย์อย่างแกนเบลกับลูมินัสก็ยังลืมตาตื่นถึงขั้นสุดยอดไม่ได้เลยถ้าพูดไปก็ไม่ดีแต่มันไม่ใช่พลังง่ายๆแบบนั้นที่คนอย่างจีอูกับเบอร์นีจะสามารถได้มาเป็นของตัวเองและ ultimate skill แสดงแนวโน้มพื้นฐานของนิสัยของบุคคลครอบครองคนนั้นออกมาการที่กีขวาง และการอำพรางยอดเยี่ยมก็จริงแต่ไม่มีการใช้พลังที่มากกว่านั้นออกมาริมุรุก็หวังว่าพวกเขาจะคิดว่ายังเก็บซ่อนเอาไว้อยู่แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่อย่างนั้น แล้วต่อมาลาเฟลก็ได้แจ้งเตือนมาอีกว่า
ถูกต้องการได้เปรียบเด็ดขาดที่มีต่อเวทมนต์หรือ unique skill กับการอำพรางที่สมบูรณ์แบบของอำนาจของตนสองจุดนี้คืออำนาจที่ปัจเจกนาม เบอร์นี้กับปัจเจกนาม จีอูได้ยืมมาต่อให้นับพลังงานของทั้งคู่จากข้างหลังแล้วไม่มีมากพอที่จะใช้อำนาจที่มากกว่านั้น
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าใช้ได้แค่นี้คือคำตอบที่ถูกต้องสินะเรื่องจะไปทางไหนถ้ายังไม่จบก็ยังไม่รู้สินะ ริมุรุก็มองเบอร์นี่ที่หัวเราะเยาะและคิดอย่างนั้นอย่างลึกซึ้งแล้วก็ได้ติดต่อไปหาเบนิมารุกับคุโรเอะเบนิมารุคุโรเอะ เข้าใจพลังของพวกนี้แล้วเป็นศัตรูที่ไร้กาจก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าชนะไม่ได้เพื่อการนั้นฉันมีข้อเสนอช่วยฟังหน่อยได้หรือเปล่า พอริมุรุถามอย่างนั้นทั้งสองคนก็ได้พยักหน้า โดยที่ไม่ได้ถามอะไรเลย เบนิมารุก็ได้ตอบว่าแน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้ากูเลนของข้าฟันมันได้ ก็คงชนะไปนานแล้วครับ ที่หงุดหงิดก็คือพลังของมันเน้นเรื่องการป้องกันอยู่นะครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่า ดูเหมือนว่าเบนิมารุก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะต่อสู้ต่อไปโดยไม่ให้แพ้ ไม่สับสนในวาจาของอีกฝ่าย ค้นหาโอกาสชนะ เพราะในระหว่างที่การต่อสู้ผ่านไป เดียโบกับชิออนก็คงจะกลับมาแน่ พอถึงตอนนั้นค่อยทำการโต้กลับได้ สมแล้วที่เป็นขุนพลซามูไรเป็นผู้ชายที่ใจเย็น และสามารถพึ่งพาได้ไม่ว่าเวลาแบบไหนก็ตาม แล้วต่อมาคุเรก็พูดว่าฉันเองก็เชื่อคุณริมุรุด้วยนะคะ ฉันอยากกู้ความล้มเหลวเมื่อครู่นี้คืนมา ถ้ามีแผนการที่เอาชนะได้ก็ช่วยบอกหน่อยค่ะ คุเรก็เชื่อมั่นในตัวริมุรุเหมือนกัน ทางนี้ต่างกับเบนิมารุ ขอเพียงแค่ไม่รีบร้อนก็คงเป็นการต่อสู้ที่สามารถเอาชนะได้ ถ้าเป็นตัดผ่าสมบูรณ์ก็สามารถทะลวงกรอบป้องกันของ GU 1-1 ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เอาชนะไม่ได้ แต่เรื่องในครั้งนี้เป็นบทเรียนที่ดีมาก จุดอ่อนที่ว่าคุโรเอะยังใช้ Ultimate Skill ให้ชำนาญไม่ได้ แสดงให้เห็นออกมาแล้ว ว่าต่อจากนี้ไปแค่แก้ปัญหาให้ดีขึ้นได้ก็จบแล้ว แต่ถือว่าคาดหวังในอนาคต ตอนนี้ขอให้รวมสมาธิที่จะปิดฉากการต่อสู้นี้ก่อน แล้วต่อมาริมุรุก็ได้ให้คำแนะนำเบนิมารุว่า ถ้าอย่างนั้นจะบอกให้นะ อยากให้เบนิมารุเชื่อมต่อเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณกับฉันหน่อย ถ้าทำอย่างนั้นแล้วจะสามารถยืมพลังอำนาจส่วนหนึ่งของฉันได้ พอได้ยินเช่นนั้นเบนิมารุก็ตอบว่า ตามที่ต้องการเลยครับ รู้สึกขายหน้าจริงที่ต้องยืมพลังของท่านริมุรุแต่ก็ดีกว่าแพ้สัญญาเลยว่าจะชนะให้ได้แน่นอนครับ เบนิมารุก็ได้ยืนยันยอมรับแล้ว เคารพยกย่องอรรถรสประโยชน์มากกว่าความภาคภูมิใจ เป็นตัวเลือกที่สมกับเป็นเบนิมารุอีกอย่าง ครั้งนี้อีกฝ่ายก็ใช้พลังที่ยืมมาเหมือนกัน คิดว่าไม่จำเป็นต้องอับอายขายหน้าเลย เมื่อเทียบกับความสามารถที่แท้จริงแล้วเบนิมารุอยู่เหนือกว่าอย่างแน่นอนไม่มีปัญหาริมุรุได้ให้กูเลนของเบนิมารุยืมพลังตัดผ่าสมบูรณ์ ไปพร้อมกับคิดอย่างนั้น skill นี้มีอานุภาพที่ภาคภูมิ แบบเดียวกันกับที่คุโรเอะใช้ แค่พลิกป้องกันสมบูรณ์แบบกลับมาเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าทั้งคู่ปะทะกันอย่างรุนแรง จะทำให้เกิดการหักล้างกันไปเอง ถ้าอีกฝ่ายเป็นแค่เบอร์นี้แล้วก็น่าจะเพียงพอที่ใช้กับเขาได้แล้วแน่นอน ทางเบนิมารุเท่านี้ก็โอเคแล้ว ต่อมาก็คือคุโรเอะแล้วริมุรุเลยพูดว่าคุโรเอะคุโรโนอา ฟังฉันด้วยถ้าช่วยถ่วงเวลาอย่างนี้ไว้ได้ เบนิมารุจะโค่นเบอร์นีหลังจากนั้นก็โค่นจีอู ครั้งนี้เป็น pattern ตรงกันข้ามจากเมื่อกี้ ตอนนี้คุโรเอะกลับไปเป็นรูปร่างผู้ใหญ่ แต่อยู่ในสภาพที่ห่างจากสภาพเดิมมาก ตรงนี้อยากให้ใช้แผนที่ปลอดภัย และมุ่งเป้าหมายเพื่อชัยชนะที่แน่นอน แค่ให้คุโรเอะถ่วงเวลาเอาไว้จนกว่าที่เบนิมารุจะชนะก็เพียงพอแล้วริมุรุก็คิดอย่างนั้น แต่คุโรเอะก็ตอบว่าเดี๋ยวก่อนสิฉันยังไม่แพ้สักหน่อยถ้า1 ต่อ 1แล้วก็ชนะได้แน่ต่อด้วยคุโรโนอาใช่แล้วริมุรุเมื่อกี้นี้ถูกยอกโซ่ทอสปั่นป่วนไปก็จริงถ้าสู้อย่างจริงจังแล้วก็ไม่แพ้หรอกนะพวกคุโรเอะเองก็มีใจสู้เต็มเปี่ยมเลยพอริมุรุคาดเดาเอาไว้อยู่แล้วว่าต้องพูดอย่างนั้นแน่ก็เลยไม่ตกใจดังนั้นริมุรุก็เลยเสนอไปหนึ่งเรื่อง ริมุรุก็พูดว่าถ้างั้นมีเงื่อนไขหนึ่งข้อนะ แล้วคุโรเอะก็พูดว่าอะไรพอโดนถามกลับมาริมุรุก็พูดว่าใช้ยอกโซ่ทอสอีกหนึ่งครั้งแล้วเอาชนะให้ได้อย่างไร้ที่ติหน่อยสิพอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นคุโรเอะกับคุโรโนอาก็ได้ตกใจและพูดว่าอะ เดี๋ยวพวกเธอก็ได้ตั้งลำใหม่และพูดออกมาว่าถ้าระยะสั้นก็พอหยุดเวลาได้นะแต่มันสั้นเกินไปทำอะไรจีอูไม่ได้หรอกนะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่านึกแล้วว่าถ้าคุโรเอะไม่ฝืนแล้วก็จะใช้ skill อย่างชำนาญได้ระยะเวลาอันสั้นที่ว่านั่นยังไม่ชัดเจนเลยว่าจะให้ตั้งเป้าหมายกี่วินาที แต่คงเป็นเวลาที่ไม่เพียงพอที่จะไล่ต้อนจีอูที่ครอบครอง ultimate skill อยู่หรอกเพราะงั้นถึงจะเกินขีดจำกัดไปแล้ว แต่ครั้งต่อไปอาจจะไม่เป็นอะไร ริมุรุที่คิดเช่นนั้นก็เลยพูดออกมาว่าฉันก็จะร่วมมือด้วยจะช่วยคำนวณให้เองเพราะงั้นลองทำอีกครั้งหนึ่งนะ พอไดีเช่นนั้นคุโรเอะก็ตอบว่าถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกต่อด้วยคุโรโนอา จะปลดปล่อยอาณาเขตประมวลของริมุรุสินะถ้างั้นคิดว่าสามารถควบคุมได้นะคุโรเอะกับคุโรโนอายินยอมในความประสงค์ของริมุรุแล้วแล้วริมุรุก็คิดว่าดูท่าจะไม่สบายใจแต่จริงๆแล้วริมุรุก็มีความรู้สึกเดียวกันอย่างไรก็ตามนี่คือข้อเสนอจากคุณราฟาเอลเองจะเป็นอะไรไหมนะริมุรุก็คิดเช่นนั้นต่อให้คิดไปก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่ริมุรุก็เชื่อใจในตัวคุณราฟาเอล คงเพราะคิดอะไรบางอย่างแน่ตรงนี้ก็ต้องเชื่อและกระทำแต่โดยดีแล้วคุโรโนอาก็ได้ยกปัญหานั้นขึ้นมาให้ริมุรุที่กำลังคิด คุโรโนอาก็พูดว่าแต่ว่าพลังงานไม่พอนะแปลงมาเป็นรูปแบบการต่อสู้ได้ก็จริงแต่ยังฟื้นฟูพลังงานขนาดให้หยุดเวลาไม่เสร็จเลย ต่อให้เพิ่มประสิทธิภาพพลังงานด้วยความร่วมมือของริมุรุแล้วก็ตามคุโรเอะในตอนนี้น่ะคงไม่สามารถใช้ได้อย่างชำนาญหรอกนะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าเรื่องนั้นตัวเขาเองก็คาใจอยู่เหมือนกันคงจะกำหนดการให้ยืมพลังจากตัวเขาอยู่แต่แค่นั้นจะพองั้นเหรอระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นราฟาเอลก็ได้ตอบว่า
ถูกต้อง ไม่มีปัญหา
ริมุรุได้ยินการตอบกลับมาอย่างทรงพลังของอาจารย์ราฟาเอลแล้วก็คิดว่าคงจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างเลิกถามรายละเอียดไปก่อนจะดีกว่าแล้วต่อมาริมุรุก็ได้พูดกับคุโรเอะว่าไม่มีปัญหาถ้าไม่พอเดี๋ยวฉันจะเตรียมให้เองแต่คนที่เตรียมคือคุณราฟาเอลต่างหากแต่เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาอธิบายให้ฟังก็เลยพูดโอ้อวดไป พอฟังคำตอบของริมุรุแล้วคุโรโนอาก็ได้ยอมรับแล้วก็ได้พูดว่าเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นฉันก็เห็นด้วยให้เจ้านั่นได้ลิ้มรสกับความเจ็บปวดกันเลย ดังนั้นแผนการจึงได้กำหนดแล้วเริ่มโต้ตอบได้ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า